เหมือนแบบเราคือโลกทั้งใบของเขาอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาไม่มีใครเลยนอกจากเราอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เลยเราควรจะดูแลเขาให้ดีที่สุด
ใช่ อยากจะให้คือทุกคนเวลาไม่ใช่แค่แมวแต่ว่าการเลี้ยงสัตว์ทุกประเภทเลยคือเอ่อพอเรารับเข้ามาแล้วอ่ะมันมีเรื่องของความรับผิดชอบเข้ามาด้วยซึ่งเราต้องคำนึงถึงก่อนที่เราจะเลี้ยงว่าเราสามารถรับผิดชอบชีวิตหนึ่งไหวไหม
Active Journey วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้องปันนาที เป็นห้องที่จะดูแลสวัสดิภาพของสัตว์จรจัดนะคะ วันนี้เราจะให้น้องๆนิสิตคณะสัตวแพทย์นะคะ พาเราไปดูแมวจรจัดที่พวกเขาดูแลกันอยู่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องฮงแล้วก็น้องใบเตยนะคะ เป็นนิสิตจากสัตวแพทย์
ครับ
ตอนนี้มีแมวประมาณกี่ตัวคะที่อยู่ในห้องนี้ที่เรากำลังนั่งอยู่
ห้องนี้มีหกตัวครับ
คณะไหนมีแมวบ้างแล้วก็เราก็จะหาคนที่เป็น feeder ก็คือคนที่คอยเลี้ยงดูคอยให้อาหารเขาอะค่ะแล้วก็จะติดต่อกันไว้แล้วก็ทำข้อมูลไว้ในชมรมค่ะจะคอย support เรื่องบางทีถ้ามีอาหารสปอนเข้ามาแล้วก็เอาไปให้เขาอย่างเงี้ย
พอเข้ามาทำก็เห็นว่าปัญหามันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะมากแมวอย่างเช่นในจุฬาเนี่ยครับคิดว่ามีแมวหมาแมวจรประมาณกี่ตัว แค่ที่ชมรมเคยสำรวจมามีประมาณห้าร้อยตัว
โอ้
ใช่แล้วก็รวมกับในรอบๆจุฬาด้วยแบบสยามบรรทัดทองสามย่านอะไรพวกนี้อุ้ยกัด เราก็ยังมีปัญหาคือจริงๆแล้วเราอ่ะพยายามที่จะทำหมันเพื่อที่จะลดจำนวนประชากรมาให้มันเพิ่มซึ่งก็ค่อนข้างได้ผลในหลายๆที่แล้วก็แบบไม่ค่อยมีหมาแมวจรเพิ่มมาแล้วในในจุฬาแต่ว่ามันก็ยังมีอีกที่มาของแมวจรอีกอย่างหนึ่งก็คือคนอ่ะชอบเอามาทิ้ง
อืม
ก็คือเป็นอีกเป็นอีกปัญหาใหญ่มากๆเลยก็คืออย่างเช่นในปีที่แล้วที่ชมรมทำมีแมวโดนทิ้ง ที่แบบมีคนแจ้งในชมรมเข้ามาประมาณเกือบร้อยตัว คือต่อให้เราแบบทำหมันทำอะไรไปให้หมดหาบ้านให้หมดเงี้ยก็ยังมีคนเอามาทิ้งเรื่อยๆอยู่ดี เพราะงั้นก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ที่เราก็ยังหาทางแก้อยู่
ส่วนในโซนที่เราควบคุมได้อย่างในจุฬาค่ะมันก็พอเราทำหมันแล้วก็ฉีดวัคซีนอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีเพิ่มจำนวนมาจากตัวเขาเองเพราะว่าเขาเป็นหมันกันหมดแล้วค่ะส่วนใหญ่จะมาจากมีคนทิ้งแล้วก็บริเวณรอบข้างที่เราเข้าไปทำงานได้ไม่ถึงค่ะ
ใช่ หน้าที่หลักของเราที่เราทำชมรมนี้ขึ้นมาก็คือเพื่อที่จะดูแลสวัสดิภาพเพิ่มคุณภาพชีวิตให้สัตว์จรจัดในจุฬามันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแรกก็คือเราจะทำวัคซีนให้ครับวัคซีนพิษสุนัขบ้าแล้วก็วัคซีนรวมเพราะว่าเราเห็นว่าโรคติดต่อในหมาหมาแมวจรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะพวกหัดแมวเอดแมวหรือว่าแบบพวกฉี่หนูอะไรพวกนี้เราก็จะทำวัคซีนตัวนี้ไปให้ด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาไปฉีดวัคซีนเราก็จะทำการถ่ายพยาธิแล้วก็หยดยาป้องกันปรสิตภายนอกให้ด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราไปเจอหมาแมวตัวไหนแล้วแบบเราไปรักษาไปอะไรให้แล้วเสร็จปุ๊บมันเชื่องแล้วก็แบบดูจะเข้ากับคนได้ไม่ได้ป่วยอะไรมากเงี้ยเราก็จะหาบ้านให้เขาด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะทำการดักแมวไปทำหมันถ้าเกิดว่าหมาเป็นหมาแมวที่เชื่องเราก็หิ้วใส่ตะกร้าไปได้เลยถ้าเกิดว่าเป็นแบบตัวที่ดุแบบไม่กล้าให้คนจับอะไรเงี้ยเราก็จะมีกรงดักที่จะแบบดักแมวไปทำหมันถ้าเกิดว่ามีหมาแมวตัวไหนที่เขาประสบอุบัติเหตุหรือว่าป่วยแบบเป็นโรคนู้นโรคนี้อะไรเงี้ยเราก็จะพามารักษาที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กหรือว่าถ้าเกิดว่าแบบเราสามารถแบบมียามีอะไรให้ support กับตัวคนให้อาหารให้เขาไปช่วยป้อนยาให้เราได้เราก็ support เรื่องยาตรงนี้ให้เราก็ดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ครับ
อืมก็คือแมวจรที่เราพามารักษาฟรีหมดเลย
ทางชมรมอะครับก็คือรักษากับทางโรงพยาบาลสัตว์เล็กตลอดแต่ว่าค่ารักษาเราก็จ่ายจ่ายเหมือนคนทั่วไปเราก็เป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายโดยการเปิดรับการบริจาคแล้วก็ให้แบบเอาเอาทุนจากการบริจาคเนี้ยมาใช้ ทำงานในชมรมใช่ครับแต่ว่าก็จ่ายเงินเหมือนคนทั่วไปเลย ตุ้มหูเพชรให้ อยากมีบ้านไหมหนูอยากมีบ้านไหม ทำตัวน่ารักน่ารัก มีอีกนโยบายหนึ่งที่ที่ชมรมใช้อยู่แล้วก็ได้จริงๆได้ผลก็คือเอามาจากต่างประเทศกทมเขาก็ทำวิธีนี้เหมือนกันก็คือ ซี เอ็น วี อาร์ ก็คือ ซี เอ็น วี อาร์ C ก็คือ Cash ก็คือจับแมวมาแล้วก็ N ก็คือ Neuter ก็คือการทำหมันก็คือเพื่อลดประจำนวนประชากร <laughs> แล้วก็ V คือ Vaccinate ก็คือทำวัคซีนเพื่อแบบว่าป้องกันโรคระบาดแล้วก็ R ก็คืออันนี้สำคัญมากก็คือ release ก็คือปล่อยกลับไปสมมุติเราทำทั่วประเทศเลยปูพรมทำหมดเลยอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะพอเขาผ่านไปสิบปีสิบห้าปีแล้วแมวหมดอายุไขปัญหาหมาแมวจรก็จะหมดไปโดยธรรมชาติแต่ว่าก็ต้องใช้แบบใช้สัตวแพทย์เยอะใช้งบประมาณค่อนข้างที่จะเยอะเพราะต้องปูพรมทำหมดเลย อยากจะให้คือทุกคนเวลาไม่ใช่แค่แมวแต่ว่าการเลี้ยงสัตว์ทุกประเภทเลยคือเอ่อพอเรารับเข้ามาแล้วอ่ะมันมีเรื่องของความรับผิดชอบเข้ามาด้วยซึ่งเราต้องคำนึงถึงก่อนที่เราจะเลี้ยงว่าเราสามารถรับผิดชอบชีวิตหนึ่งไหวไหมเรามีเงินพอที่จะช่วยรักษาเขาเวลาที่เขาเจ็บป่วยเวลาที่แบบเขาอยู่บั้นปลายชีวิตแล้วเขาเป็นโรคไตโรคมะเร็งโรคอะไรเงี้ยเราสามารถพาเขาไปหาหมอได้ไหม
อืม
เอ่อเรามีเวลาพอที่จะดูแลเขาไหมเพราะว่าเขาก็ต้องการความสนใจความรักจากเราทางชมรมเวลาเราจะให้ใครรับเลี้ยงหมาแมวจากชมรมไปเนี่ยเราก็จะมีฟอร์มให้กรอกแล้วก็แบบสำรวจความพร้อมก่อนแล้วก็มีการสัมภาษณ์เขาค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยว่าเขามีความพร้อมจริงๆไหมเขาอยากจะเลี้ยงจริงๆไหมไม่ใช่ว่าเขาแค่เห็นว่ามันน่ารักแล้วเขาอยากได้แล้วเขาก็รับไปแล้วสุดท้ายก็ทิ้งให้มันเป็นปัญหาหมาแมวจรตามมาอีก
อืม
ที่เคยเห็นในตามเพจต่างๆก็คือเหมือนแบบเราคือโลกทั้งใบของเขาอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาไม่มีใครเลยนอกจากเราอย่างเงี้
อืม
ใช
ยค่ะ
่
ก็เลยเราควรจะดูแลเขาให้ดีที่สุด
ใช่เหมือนในห้องอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูทุกวันคือเราทำงานกันสามร้อยหกสิบห้าวันปีใหม่เราก็ต้องมาคริสต์มาสอะไรไม่มีวันหยุดปิดเทอมอะไรเราก็มากันทุกวันเพราะว่าเขาก็ต้องกินข้าวทุกวันเขาก็ต้องมีคนดูแลทุกวันถ้าวันไหนมีเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเราก็ต้องดูแลเขาเนาะถ้าเกิดว่าเขาแบบขาดยาไปขาดอะไรไปเงี้ยก็เขาก็ป่วยเขาก็ไม่แบบสุขภาพก็ไม่ดีเพราะงั้นคือความรับผิดชอบค่อนข้างสำคัญ
อืม
หาจาก
จากที่ไหน
ตัวนี้ชื่อจิ้มแจ่วครับมาเป็นลูกแมวแบบตกมาจากหลังคาแล้วเขาก็แบบว่าเจออยู่ข้างล่างเนาะเราก็แบบตอนแรกเราตั้งชื่อให้แบบพรจากฟ้าเขาร่วงลงมาจากฟ้าเนาะแล้วแบบชื่อมันยาวไปหน่อยเราก็เลยแบบว่าตั้งชื่อว่าจิ้มแจ่วก็คือให้มันเข้ากับแกงน้ำจิ้มที่เราตั้งก่อนหน้านี้
คนนี้ชื่อกระติบค่ะเขาจะค่อนข้างห่วงคนค่ะแต่ว่าอยากให้ทุกคน
อุ้ย
สนใจตัวเองอย่างเดียว
นี้ที่บอกว่าไส้ไหลปะ
ใช่ค่ะชื่อเจจูค่ะไส้ไหลออกมาค่ะแล้วก็ขาหลังเขาจะไม่เหมือนแมวปกติแบบว่าขามันจะเหมือน
อืม
จะเดินอย่างนี้ค่ะแต่ว่าคนนี้ถ้าจะ หาบ้านก็คือต้องมี condition พิเศษก็คืออาจจะขอให้อยู่ใกล้ตรงนี้แล้วก็สะดวกพามาโรงพยาบาลบ่อยๆค่ะ
อ๋อ
ชื่อซีอิวครับมาจากร้านข้าวมันไก่แถวแถวบรรทัดทองก็ค่อนข้างจะกลัวคนนิดนึง
ชื่อว่า
แม็กกี้ค่ะคนหางยาวชื่อแม็กกี้
หาง หางยาวแม็กกี้อะคนนี้โชยุ
อัน อันนี้เจอพร้อมกันปะคะ
คนละวันค่ะ
ห่างกันวันสองวัน
ใช่ จริงๆจะมีน้องวันนาอีกตัวค่ะแต่ว่าเขาเป็นโรคเอดส์แมวก็เลยต้องแยกเลี้ยงตัวเดียวโรคเอดส์แมวกับโรคลิวคีเมียเป็นโรคที่แบบว่า
อ๋อ
เป็น ปกติในแมวจรเลยค่ะก็คือพอมันติดจากการเลียกันตีกันอย่างเงี้ยค่ะก็
แล้วก็นอกจากวันนาก็จะมีอีกตัวชื่อฟ็อกซี่ครับเป็นลูกแมวจากสวนหลวงสแควร์ที่แบบเขาเจออยู่ในบ้านร้างแล้วก็แบบโดนพ่อแม่ทิ้งเขาก็แบบขาดสารอาหารรุนแรงมาก
ขาดสารอาหาร
อืม
จนแบบลูกตาฝ่อตอนนี้เขาก็ตาบอดสองข้าง
อืม นี้อยู่ที่ไหนนะฟ็อกซี่อ่ะ
อยู่อีกห้องหนึ่งของชมรม
อ๋อต้องแยก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องดูแลพิเศษค่ะ
อ๋อมันเดินไม่ได้
ใช่ครับ
จะให้ฮงกับใบเตยพาไปดูแมวที่คณะในจุฬาเนอะที่จะไปคณะไหนคะที่แมวจะเยอะที่สุด
ตอนนี้น่าจะเป็นอักษรค่ะใช่ค่ะแล้วก็น้องแมวเชื่องทุกตัวด้วยค่ะน่าจะเล่นได้ค่ะ
อืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โหตัวใหญ่มาก
อันนี้ชื่อวนาครับก็คืออยู่กับเรามาครึ่งปีแล้วเป็นแมวที่โดนเจ้าของทิ้งไว้แล้วก็โดนรถชนที่สเตเดียมวัน
ใส่ ปอกคอเหมือนโดเรมอน
แล้วก็พามารักษาตอนแรกก็แบบรูม่านตาไม่เท่ากันแล้วก็มีอาการทางระบบประสาท
อืม
ตอนนี้ก็น่ารักสมบูรณ์
อ้วนท้วนมาก
อ้วนท้วนสมบูรณ์ ก็มองไม่เห็นแล้วแต่ว่าอันนี้รอหาว่า
โอ้
รอหาหมอว่าจะต้องผ่าออกไหมแต่อันนี้จริงๆตอนนี้รอหาหมอที่หนักกว่าก็คือรอหาหมออ่าระบบประสาทเพราะว่าเขาแบบหัวเอียงๆแล้วก็แบบขาแบะแล้วก็แบบเดินผิดปกติ ก็คือไม่รู้ว่าจะมีอาการทางระบบประสาทหรือเปล่า
อยากรู้ว่าขั้นตอนของ อย่างเช่นบางคณะที่สมมติว่ามีมีคนเจอแมวที่คณะนี้แล้วเขาจะแจ้งมาที่เราอย่างไรบ้าง
ส่วนใหญ่เขาจะแจ้งมาทางเพจค่ะเขาก็จะทักมาว่ามีคนเจอแมวเอ่อลักษณะแบบนี้ขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะถามว่าถ้าเราช่วยมาแล้วเขาจะมีที่ที่ดูแลได้ไหมเพราะว่าชมรมไม่สามารถรับทุกเคสมาดูแลในชมรมได้ค่ะ ก็เลยจะให้เขาลองถามแถวนั้นว่าถ้าต้องหาหมอเราต้องขังไว้ในกรงสามารถเอาวางไว้แถวนั้นได้ไหมเอากรงไปวางไว้แล้วก็เอาแมวอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็ชมรมก็จะช่วยบางทีก็จะคือช่วยพาหาหมอแล้วก็ ถ้าเราพาหาหมอเองไม่ได้เราก็จะให้เขาพามาหาหมอแล้วเราก็จ่ายเงินตามหลังให้ค่ะ ช่วงหลังๆก็มีพอคนเห็นว่าอักษรมีแมวเยอะเขาก็มาฝากอักษรเพิ่มขึ้นใช่ค่ะอักษรก็ติดต่อกับชมรมว่าเขาก็รับไม่ไหวแล้วเหมือนกันเพราะมันเยอะมากแล้วเจ็ดตัวใช่ค่ะชมรมก็พยายาม ช่วยหาบ้านเท่าที่หาได้แต่ว่าหายากจริงๆค่ะช่วงนี้แล้วก็บางทีก็อาจจะแบบว่าฝากพี่ที่เขาดูแลแมวได้อย่างเงี้ยให้เขาดูให้แทนอักษร
มันเล่นทุกวัน ไม่สนุกเหรอ สนุกไหม ไม่สนุกเลย
ทำไงให้มันร้องเมียว อ๋อ ค่ะก็วันนี้ Active Journey ก็ขอบคุณน้องๆ นิสิตจากชมรมนิสิตสัตวแพทย์จุฬานะคะที่พาเราไปทำความรู้จักกับน้องแมวจรในชมรมเนาะแล้วก็พามาที่อักษรจุฬาเพื่อมาแบบทำความรู้จักที่มาของแมวจรแต่ละตัวด้วยนะคะการเลี้ยงแมวอย่าเลี้ยงตามเทรนด์จะได้ไม่ต้องแบบเกิดแมวจรจัดหน้าใหม่ขึ้นอีกวันนี้ก็ขอลาไปพร้อมกับน้องๆนิสิตสัตวแพทย์ค่ะบ๊ายบาย